เค สวัสดีครับ ก็ต้อนรับเข้าสู่ Guild War หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงเราตีกันเลยนะ โอเค บ้านผมเป็นยังไงบ้างนะกันไม่ได้นะครับ แต่ไม่ค่อยมีคนตี เรามาตีเขาเร็วโห นี่ บ้านหลังซ้ายสุดนี่พังหมดเลย นะตีจากตรงนี้ก่อนละกัน ดูบ้านกลางสิ โอเค ทีมบนนะครับ ก็เป็นคอมที่ค่อนข้างตียากเลยเนาะ แล้วก็ทีมล่างเนี่ย ไม่ค่อยยากหน่อย เขาใส่ตัวเซซิเลีย ไม่ใช่เซซิเลียสิ ผมจำชื่อไม่ได้ละ สาวถือดาบนะ น่าจะเอามากันพวกเซเดโตมืดนะ มาตีเลย ทีมบนเนี่ย ปกติผมจะใช้สูตรทีมหลบเนาะแต่ผมว่าใช้เขียวล้วนก็ได้ ผมใช้อย่างนี้เอาแล้วกัน ถือว่าง่ายๆ อย่างเงี้ยทีมล่างอยากลองใช้ Secret ดูผมเพิ่งปั้นมา Secret นะ ขอเอาตัวนี้ด้วยแล้วกัน ใส่แชร์ damage ไป ลุย ก็ทีมบนเนี่ยยังไง speed ผมน่าจะเร็วกว่าเยอะอยู่แล้ว ไม่น่าจะมีปัญหา มีปัญหาแต่ลุงชาวจะกระโดดตบตัวของผมทีเดียวตาย โอ้ ไม่ กดโซเอาเบลน้ำออกก่อนเลย โอ้โห สุดๆไปเลย โอ้โห ผมจะเสีย ฟิเน่ไม่เอ่ย ไม่น่าจะเสีย เอาลุงออกไป อืม แอบเสียว แอบเสียวแพ้เหมือนกัน ไม่ใช่แอบเสียวเสียตัว โอ้ยว่าแล้วเชียว แอบเสียวเสียตัวและก็เสียจริงๆ อืม เสียตัวหลักไปด้วย อ้าว เสียสองตัวครับ <laughs> ไม่ใช่เสียสองตัวสิผมน่าจะเสมอเลยแหละ โอ้ นี่คือความประมาทอย่างหนึ่งนะ ยอม เป็นความประมาทที่ไม่สมควรเลย เราได้ตีก่อนอีก อืม อืม ให้เขารีบัฟก่อนละกัน โอเค อ้าวใส่เซตเคาน์เตอร์ ใส่ก่อนไป ทีเดียวตายไหมเอ่ย ไม่น่าตาย อืม โอเค ยังไงสักก็แล้วหน้าเขาน่าจะตีรูเอลผม อ้าว สวยอีกแล้ว รู้สึก รู้สึกว่าวันนี้ แอบ ประมาท จริงสัปดาห์ก่อนเนี่ย วัน วันจันทร์เนี่ยผม ไม่ ไม่ได้อัดคลิปเพราะว่าผมนั้นลืมเปิดไมค์ <laughs> นะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าไม่ได้อัดคลิปเลย ในวันจันทร์ผมก็ โชว์ ความกากเยอะมาก ไปเจอคาริน คารินมืดใส่ดีมเบดเคาน์เตอร์ นรกแตกมากครับ บอกได้เลย คือหลบได้ทุกเม็ดที่ผมตีไป แล้วก็ทำให้ผมเสมอไป นะ <coughs> แล้วก็ตาอีกตาหนึ่งที่ผมเสมอก็คือไปเจอไครอน อันนี้ ตาแรกนี่แพ้เพราะความประมาทเลย บทเรียนนี้สอนให้รู้ว่าเราอย่าประมาท นะครับ <laughs> ควรจะเอาตัวอะไรที่ชัวร์ๆดีกว่า อ่ะ เดี๋ยวผมไปดูบ้านนี้กัน นี่ไฟไหม้ละ โอเค ลุย ทีมแรก อืม เวลาผมเจอไวโอเลตผมจะชอบเอาเทเนเบียไป นะ เพราะว่ามันเป็นธาตุไฟมันก็มีโอกาสที่จะทำให้เขาตีโดนมากขึ้น ทีมข้างล่าง อ่ะ ผมอยากลองเฮส ผมยังปั้นไม่เสร็จหรอกครับ แต่ว่าก็เอาไปลองขำๆ แต่เอาตัวฮิวเผื่อไว้ตัวหนึ่ง ทีมข้างบนอีกตัวหนึ่งเอาอะไรดีวะ ธาตุไฟผมเซอร์เมียผมก็เสียไปแล้ว เคดอนผมก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่ผมก็เอาไปลองได้ นะ เพราะผมคิดว่าเทเนเบียผมน่าจะเก็บหมดไหม ไม่ เราเอาความชัวร์ ดีกว่า เอาเป็น damage ตัวเดียวไปเลย มา อืม ผมน่าจะได้ก่อน ผมควรจะต้อง เอานี่แล้วกัน ไม่ให้เขาใส่เกราะ โอเค มา จะหลับไหมเอ่ย ผมใส่ Artifact Stun ไว้ด้วยนะครับ โอเค ก็ถือว่าดีโดนหมดทุกอย่าง รอบต่อไปผมก็จะ ใช้ท่า ลด Combat Readiness เขา นะ ซึ่งก็ เรียบร้อยไปหนึ่ง Violet ยังอยู่ แล้วก็ไม่มีปัญหา Violet ก็จะตีมอนโม ตีไป นวด ก็เวลาตี Violet ถ้าเพื่อความชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ต้องรอให้ cooldown แอปเปิลมันเหลือหนึ่งก่อน ค่อยตีมัน เพราะว่าถ้า cooldown เหลือหนึ่งแล้วมันจะไม่สามารถหลบได้ แล้วก็ถ้าติด หลับหรือว่า silent เนี่ยก็ จะทำให้ตีได้เลย นะครับ อันนี้ไม่ไม่ไม่ค่อย confirm นะ แต่ว่าจากที่ผมเคยเล่นมาเนี่ย โปรโว โอเค น่าจะชนะแล้วแหละ อืม เต็มที่ไปเลย มา ดูทีมสองกัน เอาเฮสมาลง ทั้งๆที่เลเวลยังไม่เต็ม คือที่ผมเอามาเนี่ย ส่วนหนึ่งคือผมกะว่า secret ผมเนี่ยอาจจะฟันเขาตายก่อนในท่าสอง แล้วเขาก็อาจจะ เอ่อ ไม่ เขาเรียกอะไรล่ะ มันอาจจะ ไม่ extinction นะ คือสามารถเกิดใหม่ได้นะ ก็เพื่อความชัวร์แล้วก็ เอาแบบนี้เลยแล้วกัน นะ เรามา ฮิวกัน หิว ห้าพัน อันนี้ผมไม่ได้อัพ skill อะไรเลยนะครับ ก็มาสดๆแบบนี้เลย ผมว่าตัวมันค่อนข้างจะเฉพาะทางเกินไปแล้วผมรู้สึกว่า พื้นที่การใช้มันน้อยมากอะ มันสู้คนได้ไม่กี่คนเอง โอ้ผมลืมเลยว่า ถ้าผมปล่อย มันจะฟันรัวๆอย่างนี้ ใช่แล้ว อันนี้เป็นสิ่งที่ผมลืม คือลีเลียสเนี่ยมันจะดึงตัว ต่ำสุดออกไปตลอด ไม่ใช่ต่ำสุด มันจะดึงตัว ตัวเพื่อนออกไปตีได้ อืมผม ประมาทอีกแล้ว ผมอาจจะเสียลูเอลไป แต่ช่างมันเถอะ ก็ Secret ใช้ท่าไม้ตาย หวังว่าเขาคงไม่ติดดีมเบรดนะ Extinction ไป สรุปไม่ได้ใช้ความสามารถ Haste นะครับ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวลองไปดู ตีอื่น นะ ลองไปดูว่าตีอื่นผมจะได้ใช้ความสามารถ Haste ไหม ตัว Haste เนี่ยมันเฉพาะทางสุดๆเลย มันต้องสู้กับทีมชุบเนาะ <coughs> ไปเรียบร้อย อ่ะ เรามาลองดูว่า ทีมต่อไปผมจะสามารถ หาทีมชุบตีได้ไหม จริงผมเหมือนมีมีทีมที่ผมอยากจะตีอยู่แล้วล่ะ อืม ทีมนี้เหรอ ไม่เอา ผมรู้สึกว่ามันง่ายไป ทีมนี้ไม่เอา ผู้เล่น active ดี อ่ะ ตัวนี้มีทีมชุบสองตัว นะผมสามารถเล่น comp เดิมได้ไหมเอ่ย อืม ไม่น่าได้ ทีมบนผมต้องพยายามทีเดียวตาย เออ ตอนนี้อยากได้โรสมืดจัง แต่ไม่มีลุ้นหน่อยแล้วกันว่าจะดันเกตได้หรือไม่ ข้างล่างเสีย damage หลักไปสองตัวแล้ว จริงๆอยากให้ secret อยู่ข้างล่างมากกว่า แต่ข้างบนนี่รู้สึกยากจัง หัวตัวชุบเขาด้วย แล้วเราก็ไม่มีตัวฮิวด้วย ถ้าผมจะลอง haste เหรอ ผมเอาตัวบางเกินไปไหม อืม เอาทีมนี้แล้วกันนะครับ น่าจะโอเคสุด อืม มาลองดู ปกติผมเจอวิวมืดผมจะใช้ทีมนี้แหละ แต่คราวนี้มีตีเลียสเข้ามาด้วยเนี่ยก็จะ ยากหน่อย อ่ะหลับได้ไหม หลับได้ด้วย โอ้เก็บใครดีเนาะ ไวโอเลตก่อนแล้วกัน เอาไวโอเลตไป สตันเถอะ สตัน โอ้ เรียบร้อย ปัญหาต่อมา ผมควรจะฆ่าใครก่อนดี ผมควรจะฆ่าไอ้นี้ก่อน เหตุผลก็คือผมไม่ค่อยชอบ การให้ มันดึงเพื่อนมาตีด้วย อย่างนี้ผมยังพอแบบอึดได้สักระยะหนึ่ง แล้วต่อไปก็คือไวโอเลต อืม เรียบร้อย เออ ตีธรรมดาก่อน อืม มา จะแรงสักเพียงไหน จะหลบได้หรือไม่ ฟวบ หลบได้ก็ชนะครับ ลาก่อน <laughs> อ่ะ ทีมล่าง จะขนมหรือไม่ โอ้ my god อ่ะ เราไม่ต้องกลัวลูเอลมาก สิ่งที่เราควรจะต้องกลัวคือ นั่นสิ เราควรจะกลัวใคร <laughs> เออ เอาไม่รู้อ่ะ โอเวอร์ลูเอลก่อนแล้วกัน นั่นสิ เราต้องกลัวใคร เพราะว่าเรามี Extinction จาก Secret อยู่แล้ว ตอนนี้สิ่งที่เราจะต้องกลัว โอ้ย ไป อืม อืม โห ลูเอล เขาเหมือนไม่ได้ใส่ของมาหรือเปล่าเนี่ย ทำไมผมรู้สึกว่าผมตี แรงเหลือเกิน เอาไปซะ ลูเอล เหลือตัวเดียวก็สบายแล้วครับ โอ้โห โอ้โห เหมือนจะไม่สบายเลยตีแรงมาก Secret จะตายนะจ๊ะ ตัว Secret เนี่ยก็เอาไปลงมังกร ได้นะครับ เพราะว่าตีแรงจริง กับอีกตัวหนึ่งคือ โครเอน้ำ นะที่ ที่ผมกำลังจะปั้นมาลง ตอนนี้ผมใช้ Secret เป็นหลักอยู่ โอเค เป็นอันจบ นะครับ ก็ประมาทไปหนึ่งตา แล้วก็ วันพรุ่งนี้เนี่ย จะมีไม่ใช่วันพรุ่งนี้วันนี้ จะมีตัวละครใหม่เข้ามาก็คือ เร่ นะ ในนี้ไม่มีบอกเลย อันนี้อัปเดตแพทในวันนี้ ครับ เร่ นะธาตุไม้ ห้าดาว นะครับ นะความสามารถในธาตุแรกเลยก็คือ ตี นะปาขวด แล้วก็สามารถ ล้างล้าง debuff นะครับของเพื่อนได้หนึ่งคน นะน่าจะเป็นแบบสุ่ม นะถ้ามีติดหลายๆอัน ส่วนท่าที่สอง นะครับ Light of Rebirth อ่าก็คือ เติมเลือดให้เพื่อนทุกคนแล้วก็ให้บาเรียสองตา นะโดยที่ การเติมเนี่ยกับบาเรียเนี่ยจะเท่ากับ Max เอช พี ของ คนนั้น นะครับ พลังเต็มเลือดของคนนั้น แล้วก็มาดูท่าไม้ตาย ท่าไม้ตายก็คือล้าง debuff นะทั้งหมดเลย ของเพื่อนทุกคนแล้วก็ ให้ Immunity สองตา นะครับ แล้วก็ ยังเติมเลือดอีก นะให้เท่ากับ Max เอช พี ลายของคนนั้นก็คือว่าง่ายๆคือ สายต่อสู้ Heavy Debuff นะ แล้วก็ Artifact ห้าดาวเนี่ย ที่เลเวลเต็มนะครับ สามารถล้าง debuff ให้กับเพื่อนทุกคนนะครับ แล้วก็เติมพลังอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ พลังเต็มเลือดของเพื่อนคนนั้นนะครับ จะใช้ artifact ใบนี้ได้เนี่ยต้อง ใช้ skill ที่ไม่ใช่ skill จู่โจมเป็นจำนวนสามครั้ง นะครับ ถึงจะ artifact ใบนี้จะ ใช้ความสามารถ นะโดยที่ ใน battle ในการต่อสู้หนึ่งครั้งเนี่ยจะใช้แค่ครั้งได้ครั้งเดียวเท่านั้น คือจะบอกว่าไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีแต่ว่า <laughs> มันต้องเป็นเกมเร็วเนาะก็คือเหมาะกับตัวที่ ไม่มี skill โจมตี นะจริงๆก็ไม่ได้ไม่ไม่เชิงไม่มี skill โจมตีก็คือก็สามครั้งอ่ะมันก็ล้าง debuff ทั้งหมดแล้วก็เพิ่มเลือดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเท่าโดยที่ ค่าที่เพิ่มเนี่ยจะเท่ากับ เลือดของ ally คนนั้น นะ max เลือด นะ คือจะว่าไปผมก็มีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างซ้ำกับตำแหน่งของเดสติน่า นะครับ อ่ะลองดูสิ อืมอันนี้คือท่าไม้ตาย เราข้ามข้ามไปเลย ดูรูปดีกว่า Hero Instruction นะ ก็ speed ร้อยสิบ นะถ้าอัพเต็มแล้ว นะแผนเนี่ยก็ ธรรมดาธรรมดาบวกเลือด แล้วก็บวก Attack ไปเป็น Soul Weaver Skill Introduction อันนี้เป็น skill แรก อันนี้ดูมาดูภาพไม้ตายกัน อันนี้เป็นท่าสองอ่าที่ท่าสาม อันนี้ท่าสอง Ray นะ Rite of Rebirth อ่ะมาดูท่าสามกันปาขวด อืมโอเค ก็ ประมาณนี้ นะครับ ก็ผมคิดว่าถ้าใครมีเดสติน่าอยู่แล้ว นะ ก็คิดว่าไม่ค่อยน่าจะจำเป็นนะยกเว้นอ่าเราชอบตัวนี้แหละแล้วก็ โอเคก็กดไปเลยนะเพราะเดสติน่าเนี่ย skill ของเขาก็คือล้าง debuff ทั้งหมดเหมือนกัน นะครับ แล้วก็ จะบวก Combat Readiness นะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ debuff ที่ติดอยู่บนหัวของแต่ละคน นะครับ โดยที่เอฟเฟกต์นี้สามารถใช้ได้สูงสุด สี่ ครั้ง นะหมายถึงว่าติด debuff สี่ ครั้ง ก็จะบวก Combat Readiness เท่ากับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามากกว่านั้นก็ไม่เพิ่มละ แล้วก็เติมเลือดเนี่ย จะเติมเท่ากับ Max เอช พี ของตัว Destina เอง เพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็จะปั้นง่ายหน่อยก็คือใส่เลือดอย่างเดียว นะ ส่วนท่าที่สองของ Destina เนี่ยก็คือจะเติมเลือดแล้วก็ บวก Combat Readiness สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับอะไรที่เติม แล้วก็ท่าแรกเนี่ยก็คือยิง โจมตีนะ แล้วก็ ยังเติมพลังให้ด้วย คือถ้าเกิดอยากได้ option แบบ เรนะ เราก็สามารถเปลี่ยน Artifact เป็น อันแรก นะ ของรักของรักของ Destina มันผมไม่แน่ใจว่าโอกาสอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะของรักของ Destina โอกาสโดนเลยก็คือ อ่าแต่ว่าอันนี้บังคับเนาะเอา debuff จากอะไรที่มีเลือดต่ำที่สุด นะครับ อืม ประมาณนี้ก็ตำแหน่งก็เหมือนจะซ้ำกัน นะ ในความรู้สึกส่วนตัวผมผมคง ข้าม ไม่ใช่เพราะว่าเป็นตัวละครผู้ชายนะแต่ว่าผมว่า skill มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับโอเคครับก็เป็นการจบตอน Guild War หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีก็วันศุกร์ครับผมสวัสดีครับ